เหนื่อย เอาเร็ว ชาอยู่ไหน
อยู่นี่
ชาเพิ่มการเผาผลาญ โอ้ยเหนื่อยมาก ใครออกกำลังกายเหงื่อไม่ออกบ้าง มีไหม ใครที่ออกกำลังกายเหงื่อไม่ออกบ้างนะคะ เก๋แนะนำนะคะ เราควรจะมีตัวช่วยนะคะ ก็คือตัวชาเขียวที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันนะคะ ตัวนี้นะคะดีมากเลย เมื่อก่อนเก๋ออกกำลังกายไม่มีเหงื่อเลย แต่ตอนนี้เหงื่อซึมเลยจ้ะ เหนียวเลยตอนนี้นะคะ ตัวนี้นี่มันจะดียังไง ก็มันก็คือช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน
ใช่ยิ่งถ้าวันนี้เราเล่นขานะคะกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งช่วยเรื่องระบบเผาผลาญไขมันได้ดีแล้วก็คนที่แบบระบบเผาผลาญต่ำจากการที่ลดน้ำหนักมาผิดๆอย่างเช่น
อืม ค่ะ
อดอาหารกินยาลดน้ำหนักมา
ค่ะ
สามารถบูสต์ได้ด้วยการเล่นออกกำลังกายแบบนี้แล้วก็ใช้ชาในการกระตุ้นด้วยค่ะ
อืม
ได้เลยจะบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อพร้อมมาร์คลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าซื้อพร้อมมาร์คลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าสมมติไม่เอาส่วนลดก็คือซื้อแล้วแถมถังชา
อ่ะ ค่ะ ซื้อชาหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ทานได้สามเดือน แถมถังชาสีพาสเทลสวยๆแบบนี้หนึ่งใบฟรี
ใช่ใส่น้ำ
ซื้อสอง สองกระปุก แถมสองใบ อ่า แบบนั้น
จุกๆไปเลยจ้า
เป็นไง สายเปย์มาเอง
จะใส่น้ำก็ได้ใส่ชาก็ได้แล้วแต่เลยนะ
อ่า อ่ะ